นอนโรงแรมคืนละ สามร้อย บาทจะรอดไหมอะ
ลองเดินเข้าไปดูกัน นี่เหรอใครอยากว่ายน้ำก็มาสิครับ
เข้าไปข้างในและเจอครับก็ดูไม่แย่นะ
กดกระดิ่งเสร็จแล้ว
เจ้าถิ่นก็ต้อนรับดีเลยไฟก็มีด้วยเว้ยแต่คืนละสามร้อยก็ไม่น่าดีขนาดนี้หรือเปล่าวะแถมได้อาหารเช้าฟรีครับห้องน่าจะไม่ดีมั้งถึงเวลารู้ผลกันครับ
ไวไฟ ว้าว
เตียงใหญ่มากครับทุกคน
Oh my goodness.
ห้องอาจจะดูเก่าๆนิดนึงแต่ดีนะโซฟาก็มีและทีวีจิ๋วก็มีหัวใจด้วยนะครับทุกคนน่ารักดี
Okay. ตู้เย็นก็มีครับทุกคน เนี่ยกาแฟทำกาแฟได้ นี่ฮะ ว้าวมีที่แต่งหน้าด้วย What's up, bro? What the freak อันเนี้ยอ่ะ มา นั่งดูก่อน สบายเปล่าวินี่พูดถึงก็โคตรสบายเลยนะดูสิครับ ว้าว สบายจริงนะอันเนี้ยสบายมาก
แอร์เย็นมาก
แล้วเตียงละจะเป็นยังไง อ่ะวิได้อยู่นะ firm เขาเรียกว่า firm firm เอาแล้วต้องไปเช็คดูว่าห้องน้ำเป็นยังไงครับทุกคน
นี่เรื่องใหญ่ของหลายๆคนนะครับแวบแรกก็ไม่ชัวร์นะแต่ดันเจอโอ
Oh my gosh.
้ สัตว์ว่ายน้ำของแท้
Oh, what? นี่แฮชก็นอนได้ครับทุกคน อันนี้คือระดับห้าดาวแล้วว่ะ ดีใจอ่ะ
แล้วน้ำลายด้วยไหมครับมาดูกันไอ้ก็ได้อยู่เก็บเสื้อผ้าก็มีครับแต่ทางขวาขวามีอะไรแปลกๆประตูอะไรวะเปิดละกันเฮ้ยนี่
ตู้ เดิน What?
คือระเบียงเข้าสู่ธรรมชาติ
No. ว้าวคุ้มเลยอ่ะ